ครับก็นะครับสวัสดีสมาชิกนะครับเป็นถึงท่านด้วยสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เราเนี่ยนะครับเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนวันนี้ก็คงจะ เดินเที่ยวหรือว่าไปเที่ยวกันนะครับยังไงก็ขอให้มีความสุขในการเที่ยวด้วยนะครับ วันนี้ก็ผมเอเปิ้ลนะครับนักคำนวณหวยก็จะมาวิเคราะห์ตัวเลขให้กับสมาชิกนะครับเราจะ เที่ยวไปนะครับแล้วก็ดูเลขไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะครับเจอในส่วนของลอตเตอรี่นะครับในส่วนของตรงไหนเนี่ยนะครับ เราสามารถหยิบยืมนะครับตรงนี้ได้เลยนะครับนะเพราะว่าหวยลอตเตอรี่เนี่ยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นหวยที่ ยังไงดีอะแม่นนะครับผมว่าคิดว่าแม่นนะ ใครบอกว่าแม่นบ้างนะครับเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วหวยเนี่ยนะครับมันมีโอกาสที่จะ พลิกแพลงกันได้หมดโดยเฉพาะงวดนี้นะครับคือต้องบอกเลยว่างวดนี้เนี่ยนะครับหวยมีโอกาสออกตัวต่ำอีกแล้วนะครับ มีโอกาสออกตัวต่ำอีกแล้ววันนี้นะครับเนื่องจากว่าหวยเนี่ยเท่าที่ดูนะครับ Apple น่าจะไล่แต้มอีกแล้ว ฉะนั้นเนี่ยต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเอาละครับ สำหรับสมาชิกท่านไหนที่แอดเข้ามานะครับทาง @ap7 เนี่ยนะครับผมไล่ส่งตัวล่างให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ยนะครับสอบถามได้นะครับเกี่ยวกับ บนเดี๋ยวผมจะส่งบนแล้วนะครับน่าจะเสร็จนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้รับในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแอดเข้ามานะครับตรงนี้ทางแอดนะครับผมเราจะมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ @ap7 นะครับตามนี้ได้เลยนะแล้วก็สอบถามข้อมูลได้นะครับวันนี้ น่าจะแล้วเสร็จนะครับแล้วก็จะเป็นการคัดสูตรคัดเน้นให้นะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่เรานะครับได้กลับมาเจอกันอีกครั้งทางช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขชุด3ตัวตรงนะครับวันนี้ที่ผมจะทำการคัดให้นะครับ สำหรับหวยสูตรนี้เนี่ยนะครับ คือผมต้องบอกก่อนว่าเป็นหวยสูตรชุด3ตัวตรงนะครับเราเพิ่งไปเจอในส่วนของชุดเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกนี้นี่ครับ ไอ้พวกนี้มันได้หมดนะครับเป็นหวยสูตรเก่าหมดนะมันจะเป็น401อันนี้เข้าโต๊ดนะครับไม่ว่าจะเป็น014อันนี้ก็เข้าโต๊ดอีกเนาะผมก็แปลกเหมือนกันนะเอ๊ะเราก็ลืมนึกไปว่าหวยเนี่ยมันเข้าตรงเข้าโต๊ดเนี่ยผมก็เลยเล็มไปพวกนี้มานะครับเพื่อที่จะมาลงให้กับสมาชิกเนาะนะครับเดี๋ยว Apple เนี่ยนะครับจะพาทุกคนนะครับไปดูวันนี้ก็คือชุด3ตัวตรงๆนะครับ หวยเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามันจะออกมันจะวนไปวนมาอยู่แค่ตัวเก่าจำไว้นะครับเดี๋ยว Apple พาไปดูในส่วนของตัวนี้น่าจะเป็นหวย3ตัวตรงคู่เดียวนะครับ ชุดนี้นะครับจะเป็นเลข คู่เดียวนะครับหวยสูตรเก่า1งวด2งวด3งวดนะครับเดี๋ยว Apple พาไปดูในงวดที่4นะครับ ชุดนี้ หลักร้อยนะครับก็คือ5บวก4เป็น9นะครับ9บวก8เป็น17นะครับ17บวก5นะครับเท่ากับ22แล้วก็หลัก10นะครับง่ายๆเลยหลัก10เนาะ7บวก4 11นะครับเป็น15 5บวก6นะครับไว้อันนี้ผิดนะครับขออภัยด้วย บวก0นะครับบวกหลักร้อยลืมไปนะครับ 3บวก3เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก6 14นะครับ4บวก0ได้4 4บวก4เป็น8 8บวก6เป็น14อีกแล้วเหรอครับ ก็ถือว่าน่าจะโอเคนะครับ7บวก4 11นะครับเป็น12 12บวก4นะครับเป็น16บวก1 17เอาละนะครับชุดที่1นะครับได้2 4 6 2 4 7เอาละนะครับหวยเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะ หนึ่งในเกณฑ์นี้แน่นอนนะครับเนื่องจากว่า4เนี่ยผมว่าน่าจะป้วนเปี้ยนอีกแล้ว นะครับ4ผมว่าน่าจะมีโอกาสป้วนเปี้ยนอีกแล้วนะครับในจุดโดยเฉพาะตัวเนี้ย นะครับจาก4 6ไม่แน่อาจจะออกตัวโต๊ดก็ได้นะครับซึ่งในงวดล่าสุดเห็นไหมครับตัวนี้อ๋อหลักร้อยเราผิด อันนี้หลักร้อยเราผิดเนาะเราได้2ตัว4 1แต่ว่านี้มันก็ไม่น่าพลาดนะครับระวังให้ดีนะครับ4 2เนี่ยนะครับ ต้องระวังให้ดีนะครับนี่คือชุดที่1นะครับกับ Apple นะครับ อันนี้เซฟไว้ก่อนนะครับ2 4 6แล้วก็2 4 7เป็นหวยคู่เดียวนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยพวกสูตรเก่าทั้งนั้นเลยครับเนี่ยพวกเนี้ย นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเป็นหวยชุดที่2 3ตัวตรงนะครับตัวนี้น่าจะห่างเดียวนะครับ6บวก6 12นะครับ อันนี้บวกกัน2ครั้งก็คือ6บวก6 12 12บวก2 14 14บวก6เท่ากับ20นะครับ6บวก6เป็น12 12บวก2เป็น14 14บวก1เป็น15 15บวก6เท่ากับ21ครับ อ้าวถูกไหมครับเนี่ย6บวก6เป็น12 2บวก3เป็น5 5บวก6เป็น11 11บวก3นะครับเป็น14โอ้โห อ๋อเข้าโต๊ดนะครับอันนี้ก็0 1 4นะครับแล้วก็1 4ก็ถือว่าไม่เลวร้ายนะครับซึ่งบอกว่าหวยเนี่ยนะครับมันมีแค่ชุดเดียวเท่านั้นชุดนี้นะครับออก4ออก041นะครับก็ถือว่าชุดนี้เนี่ยครับใช้งานได้เลย เอาล่ะเดี๋ยว Apple พาไปดูในส่วนของ งวดประจำนะครับผมวันที่16กันเลยนะ8บวก0นะครับได้8 8บวก2เป็น10นะครับ10บวก6เป็น16ว้าว ตัวเก่ามาแล้วนะครับอ้าว6เมื่อกี้นี่ผมยังข้องใจอยู่เมื่อกี้เราชุดแรกอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ2 4 6 2 4 7ไปดูชุดนี้นะครับมี6มาแล้วครับ หลัก10ทีนี้8บวก0ได้8 8บวก4 12 12บวก6เป็น18 18บวก6นะครับผมเป็น24อ้าวมาอีกแล้วครับเฮ้ยมันชนกันนะเนี่ยเห็นไหมครับ หวยถ้ามันจะเข้ามันจะออกมาในรูปแบบนี้ผมว่านะ เล็กก็หลักหน่วย8บวก0ได้8 8บวก0ได้8 8บวก1เป็น9 9บวก3นะครับเป็น12โอ้โหเม็ดเดียวเลยนะครับผมนะฟาดไปทันทีเลยครับที่6 4 2ว่าแล้ว นี้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรมากนะครับถ้า6 4 2อย่างนี้ชนแล้วหวยผมว่าแล้วนะครับคือ1แหละนะครับถ้าหวยมันจะเข้ายังไงมันก็เข้าเห็นไหมครับและทุกคนดูนะครับว่าสูตรหลักร้อยกับสูตรหลักร้อยเนี่ยมันคนละอย่างกันหลักสิบกับหลักสิบคนละอย่างกันแต่ว่าหวยนี้นะครับจะเดินมาในทิศทางของ ที่ตามที่แอปเปิลบอกเลยว่า1นะครับหวยเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้6 4 2จงจำไว้ว่าในงวดที่1เนี่ยนะครับเราออกตั้งแต่มาไล่มาตั้งแต่0331นะครับโอกาส เห็นไหมครับสมมุติว่าออก04แล้วมาออก03นะครับออก31แล้วก็มาออก03พอออก3 03แล้วก็มาออก21พอออก21แล้วมาออก31เห็นไหมครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่นะครับ2เนี่ยจะมาก็คือ42เนี่ยผมสำคัญโดยเฉพาะชุดนี้นะครับเป็นเลขห่างเดียวคือ6 4 2นะครับเต็มๆเลยนะครับ6 4 2กับ2 4 6เนี่ยเอาละนี่คือหวยชุด3ตัวตรงนะครับที่ Apple นะครับนำสูตรเก่ามาประกบให้นะครับ เอาละทีนี้ไปดู อันนี้น่าจะเป็นสูตรเก่าเห็นไหมครับพวกสูตรเก่าได้หมดนะครับอันนี้ลงไปแล้ว นะไหมครับ ต่อไปชุดนี้เป็นสูตรเก่าหลักร้อยมาแล้วครับคนละสูตรเห็นไหมครับ ทีนี้มาเป็นแปลงของชุดนี้เลย นะครับ3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น10 10บวก4นะครับเป็น14เห็นไหมครับ3บวก7เป็น10 10บวก2 12 12บวก9 21นะครับใส่1 1บวก1เป็น2อันนี้คู่เดียวแล้วมั้งครับเนี่ย แล้วก็3บวก7เป็น10 10บวก6 10บวก6เป็น16 16บวก4เท่ากับ20เห็นไหมครับ4 1 0 4 2 0นะครับเราก็จะได้ที่0 4 1เนี่ยมันคู่โต๊ดนะเอาล่ะหวยนะครับวันที่16นี้มันจะเข้ามันก็ต้องเข้านะครับ ชุดนี้ใครติดตาม Apple อยู่นะครับจัดได้นะครับหวยนี้ทำการเป็นสูตรเก่าที่ผมนำมาลงให้นะครับผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ10บวก4นะครับเป็น14 14บวก6เนี่ยนะครับเท่ากับ20 20บวก4ได้24เอาละเว้ย หวยปิ้นไปปิ้นมาอยู่นะครับเนี่ยอยู่แค่ตัวเก่าทุกคน นะหวยอยู่แค่ตัวเก่าตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับ4บวก7เป็น11นะครับ11บวก2นะครับ11บวก2เป็น13 13บวก9เท่ากับ22โอ้ย มันจะอะไรจะแม่นตรงกันขนาดนั้นนะครับ4บวก7 11นะครับ11บวก1เป็น12 12บวก4นะครับเป็น16โอ้โหแม่เจ้านะครับใครไม่เล่นวันนี้เนี่ยนะครับผมต้องบอกเลยว่าพลาดแล้วนะครับหวยมาแบบนี้ไม่อยากจะเชื่ออะไรนะครับหวย3สูตรนะครับเป็นหวยสูตรชุด3ตัวตรงๆนะครับหวย3สูตรนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าใครไม่เล่นวันนี้ถือว่าโอกาสท่านเนี่ยพลาดนะครับตัดเล่นด้วยทีนี้ผมจะมาลงให้นะครับ3สูตรวันนี้นะครับก็คือชุดนะครับ ไม่อยากจะเชื่อนะครับ ผมจะบอกว่าเป็นหวยชุดเก่านะครับเป็นชุด3ตัวตรงนะครับเน้นหนักๆเลยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วนะครับในงวดประจำวันที่16เนี่ย นะครับ อันนี้ก็ ผมนะครับก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าจะต้องบังคับให้ซื้อนะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแต่ละบุคคล นะครับหวยชุด3ตัวตรงนะครับ3สูตรอันนี้คือ ชุดสูตรที่1นะครับเราจะไล่เรียงกันดีๆนะครับ อันนี้ชุดสูตร2อันนี้เป็นชุด สูตร3ทีนี้ไปดูชุดสูตร1กันเลยนะครับ คือผมต้องบอกว่าถ้ามันชนอย่างนี้แล้วมันน่าเล่นนะครับ อันนี้นะครับก็คือ426นะครับเม็ดเดียวไปเลยครับชุดที่1นะครับ ผิดก็ว่าตามผิดนะครับหวยจะไม่รู้มันจะออกอะไรนะครับ426อันนี้นะครับเป็นชุดที่2นะครับ246กับ247นะครับเอาละครับ246เนาะ246 247นะครับและก็ชุดที่3นี่คือชุดสุดท้ายนะครับได้642นะครับถ้าเล่นยังไงครับผมเนี่ยอย่างเงี้ย เอาล่ะวิธีเล่นที่ถูกวิธีผมต้องบอกก่อนนะผมต้องแนะนำก่อนไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวก็จะเกิดปัญหาหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าออกมาเนี่ยโอ้ยลืมตัดบางอะไรบางจริงๆผิดครับมาวิธีเล่นเนี่ยนะครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าชุดนี้ผมบอกเลยโอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะชนขนาดนี้นะครับเราไล่แต้มต่ำไปนะครับตัวที่มันใกล้เคียงสมมุติในงวด36นะมา36แล้วก็มา41ถ้า41เราอัด42ก่อน โดยเฉพาะนะครับชุดนี้42อันนี้2ตัวคือตัดไปก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยนะครับ36ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขก็คือ46ไปอีก เห็นไหมมันก็จะเข้าทางหมดเลยทิศทางของตัวเลขนะครับส่วน36อาจจะเป็น37หรือ47เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เข้ามาหมดเลยหรือ72อย่างเงี้ยนะครับคือหวยเนี่ย42 46 47อันนี้คือให้ตัดเล่นนะครับ แล้วก็ นะครับจะเป็นอ้าว3ตัวนี้น่าจะจบแล้ว26โอ้ยตายแล้วนะครับ26นะครับแล้วก็ถ้าตามความเป็นจริงแล้วก็72นี่ก็น่าเล่นนะ74ก็ไปแล้วนะครับฉะนั้นเนี่ยนะครับอ่ะ เลข4ชุดนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถามว่า4ชุดนี้เป็นหวยสูตรชุดคำนวณของ Apple เนี่ยนะครับเป็นชุดเน้นกันจริงๆนะครับ เน้นหนักเลยนะครับ เอาละผิดถูกก็ต้องว่ากันไปตามสูตรนะครับเพราะว่าไม่มีใครรู้จริงๆนะครับว่าหวยจะออกอะไรแต่ว่าวันนี้นะครับใครที่ชมในคลิปนี้เนี่ยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปแล้วขอให้ทุกท่านเนี่ยนะครับเจอลอตเตอรี่ที่ไหนหยิบจับได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ